ก็ วันนี้เดี๋ยว ทดลอง ไลฟ์ดูว่า ตลาดช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้ผม ลองทำข้อมูลดูนะว่าตลาดช่วงนี้เป็นยังไงจริงๆ ทุกคนก็รู้แหละว่าตลาดช่วงนี้มัน เลวร้ายแหละมันมีความ เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งว่ามันไลฟ์อยู่ปะเนี่ย มันมีความยากมันมีความยากของมันอยู่อะถ้าหาก เราเล่นสายที่ เป็น แนวเทรดเราก็จะเห็นว่าการที่เรา ซื้อ break out อย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาส fail มากกว่า ปกติค่อนข้างเยอะ win rate ของเราก็จะลดลง เยอะมากเลย แต่ก่อนเราสมมุติว่า เฉลี่ยเลยนะ ตอนที่ตลาดมันกลางๆอ่ะคือถ้าตอนตลาดดีอ่ะ win rate เรามันก็จะดีมากแบบโอ้โห70 80 90% อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ลองคิดกลางๆก็ เฉลี่ยแล้วเราก็น่าจะได้ win rate สักประมาณ 30-40% แต่ว่าตอนที่ตลาดยากๆอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ย win rate เราก็จะ ลดต่ำลงมามากเหลือประมาณสัก ช่วงเลวร้ายก็ 10% อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไปทำข้อมูลดูว่าแบบ ความแข็งแกร่งของหุ้นช่วงนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตารางนี้ผมก็ทำมาดูว่าถ้าหากเราเนี่ย จะเลือกหุ้นที่แข็งแกร่งมาเล่นเนี่ย จริงๆตอนนี้มันเหลือกี่ตัว ที่มันเล่นได้ คือปกติเนี่ยถ้าเราจะเล่นหุ้น breakout เนี่ยเราก็จะเลือกหุ้นที่มันแข็งแกร่งสุดๆใช่ไหมก็คือ หุ้นที่มันยืนอยู่เหนือเส้น10ได้ ก็ปรากฏว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่30ตัวแค่นั้นเอง ที่มัน สามารถเล่นได้ ไอ้เส้นสีดำนี่คือเซ็ตนะไอ้ตัวเส้น สีเขียวเนี่ย คือ จำนวนหุ้น ที่ อยู่เหนือ อธิบายยังไงดีวะ เส้น 200อยู่ล่างสุด แล้วเหนือละไม่เอางี้ดีกว่าราคาเนี่ยของหุ้นเนี่ยอยู่เหนือเส้น10แล้วเส้น10เนี่ยอยู่เหนือเส้น20เส้น20อยู่เหนือเส้น50เส้น50อยู่เหนือเส้น200ก็คือบูสุดๆมีความแข็งแกร่งสุดๆซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราจะเล่น breakout เราก็จะเลือก หุ้นเซตเนี้ยมาเล่นใช่ไหม ปรากฏว่าตอนนี้มันเหลืออยู่แค่สักประมาณ30ตัวแค่นั้นเอง ซึ่งผมว่ามันน้อยมากเลยนะ คือสมมติว่าถ้าหากเรา 30 ตัวนี่คือ เอามาแบบไม่กองนะ ซึ่งจริงๆใน 30 ตัวเนี่ยมันจะมีประเภท สภาพคล่องน้อยจนเทรดไม่ได้อะไรอย่างนี้อีก แต่ผมไม่ได้เอาออกเพราะว่าผมเก็บ Data แบบ รายวันน่ะ ถ้ามันจะคลีนอะไรพวกนี้มันก็จะเสียเวลาค่อนข้างมาก แต่ว่า ผมคิดว่ามันเห็นภาพแหละว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนหุ้นที่อยู่เหนือเส้น 200 เส้น 200 เนี่ยก็เป็นตัวบอกว่า ตลาดมัน บูขนาดไหนอ่ะ มันอยู่ใน uptrend หรือ downtrend อ่ะหุ้นถ้าหุ้นแบบ basic เลยอยู่เหนือเส้น 200 ก็คือหุ้นอยู่ใน uptrend ถ้าอยู่ใต้เส้น 200 ก็เป็น downtrend สวัสดีทุกคนนะครับงงเหมือนกันว่า ผมมาซ้อม ตอนนี้ยังมีอยู่ 3-4 คนเลยเนี่ยดู ก็ปรากฏว่าตอนนี้มันมีหุ้นที่อยู่เหนือเส้น 200 เนี่ยเหลืออยู่แค่ 144 ตัวแค่นั้นเอง แล้วก็แบบถ้าดูเป็น uptrend จริงจังก็คือเส้น 50 อยู่เหนือเส้น 200 ด้วยเนี่ย เหลืออยู่แค่ 78 ตัว คือแปลว่าตอนนี้เราเหลือหุ้นให้เล่น น้อยมากๆอ่ะ คือถ้าน้อยขนาดนี้ผมคิดว่า เราอาจจะต้องแบบ หยุดการเทรดชั่วคราวเลยเพื่อแบบว่า จริงๆอะผมอะหยุดเทรดชั่วคราวนะแล้วผมก็ ลองทำ Data ดูว่าเอ้ย win rate ของผมเนี่ยมันจะกลับมา เมื่อไหร่ คือถ้าหาก win rate มันต่ำมากเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงอะแม้แต่จะ test ตลาดอะ ผมคิดว่าถ้าหากเราฝืนๆไปมัน จริงๆความเสียหายตอนที่เรา test เนี่ยเรา test ด้วย position ที่ต่ำแต่ว่ามันก็มีผลกับจิตใจเหมือนกันนะในการที่เรา cut loss ไปอะ คือตัวพอร์ตมันก็อาจจะไม่เสียหายหรอกเพราะว่าเรา test ด้วยไซส์เล็กแต่ว่า สิ่งที่เสียหายอ่ะที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราก็คือ มันเหนื่อยที่เราจะต้องมา บันทึกความผิดพลาด จากการ test นี่แหละ แล้ว พอทำไปเรื่อยมันก็ เกิดความช้ำมันอาจจะทำให้เราแบบ ละเลยวินัยอะไรบางอย่างเนี่ยผมก็เลยคิดว่า พอ test ปุ๊บ win rate มันไม่ดีขึ้นผมก็จะ หยุดเป็นช่วงๆอย่างเช่นแบบ10วันอะไรอย่างเงี้ยแล้ว test อีกทีหนึ่งอย่างเนี้ยมันก็จะแบ่งเบาภาระจิตใจไปได้ประมาณหนึ่ง ก็หุ้นที่ใน30ตัว ที่มันจะพอเล่นได้ตอนนี้ที่ ผมลองคัดมาดู ว่ามันมีตัวไหนที่มัน โอเคอยู่บ้างเนี่ยตอนนี้ก็มี อิชิตัน อิชิตันเนี่ยก็ ทำเบส ค่อนข้าง ดีเลยนะ มีความแข็งแกร่งกว่าเซ็ตสูงเลย ตัวงบเนี่ยก็ หลังจาก Q2 ปี 65 มาเนี่ยก็เติบโตมาโดยตลอด คุณตันเขาก็สัมภาษณ์ว่า กำไร Q3 เนี่ยก็น่าจะดีด้วย แต่ว่าทีนี้ถ้าเทียบการเจริญเติบโตของอิชิตันกับ PE อ่ะ แล้วสภาพตลาดอย่างเงี้ยมันก็ดู ถ้าเล่น breakout ตรงราคาเนี้ยมันก็ดู aggressive ไปหน่อยสำหรับผมนะ คือ ภาพของการ breakout ของผมเนี่ย ถ้าหากจะเล่น ถ้าหากเป็นตลาดปกติผมคงเล่น breakout ไปเลยอ่ะโดยที่ไม่ดูอย่างอื่นอ่ะก็ดูความแข็งแกร่งแต่ว่า พอช่วงนี้ตลาดมันเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องดูอันอื่นประกอบด้วย ถ้าหาก breakout ตรงเนี้ยแล้วงบ Q3 มันโตนะแต่ว่าไม่โตอย่างที่แบบมันต้องโตแบบ โตเกินสัก270ล้านอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมันถึงสำหรับผมนะมันถึงจะมีแรงขับดันให้ตัวหุ้นมันวิ่งขึ้นไป ผมคิดว่าส่วนตัวผมนะ ก็ ถ้าจะเล่นนะ คิดว่าผมจะรอ pullback อะไรอย่างนี้มากกว่านะสำหรับอิชิตันคือสำหรับผมอะ valuation ตรงนี้มัน มีความเสี่ยงที่จะ ในการเล่น breakout ค่อนข้างสูง ตัวต่อมาก็คือที่ยังยืนอยู่ใน uptrend ได้ก็คือเอราวัณ ตัวนี้ก็ หลังจาก ที่ ซึมๆไป เพราะโดนโควิด พอนักท่องเที่ยวกลับมามีการเปิดเมือง และช่วงนี้ก็มีฟรีวีซ่าจีน ก็ทำให้ตัว บริษัทเนี่ย เริ่มกลับมามีกำไร หุ้นก็ตอบสนองขึ้นมาค่อนข้างดีตอนนี้ก็ แข็งแกร่งกว่า เซ็ตเหมือนกัน แต่ก็นั่นแหละ จริงๆ ไอ้ตัวนี้ก็ สำหรับผมนะ ก็มีความกังวล อยู่เรื่อง ที่จะ break out ใน PE ที่ค่อนข้างสูงนี่แหละ ก็เลยคิดว่า จริงๆจริงๆทั้งหมดนั่นแหละมันก็ที่เอามาเนี่ยมันก็มีความกังวลเรื่องการ break out ใน PE ค่อนข้างสูงอะ อีกอย่างตรงนี้ไอ้ เบสมันก็ดูแบบ ไม่ค่อยแน่นด้วย นี่คืออุตส่าห์คัดมาแล้วนะก็ยังดูแบบ ส่วนตัวก็ยังดูไม่ค่อยดีเลย ตัวต่อมาก็คือ SIS จริงๆ ตอนคัดมาเนี่ยสภาพเบสมันยังดูดี แต่ว่าพอปิดวันมาเนี่ย เบสมัน มีการ leak เกิดขึ้น แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังยืนอยู่ถึงจะหลุดเส้น200แต่ก็ ยังยืนอยู่บนเส้น50นะถึงแม้เส้น50มันจะอยู่ต่ำกว่าเส้น200ก็เหอะ แต่ก็สำหรับผมก็ กะคร่าวๆอ่ะก็ยังถ้ามันยืนอยู่แล้วขึ้นมาทำเบสได้ก็ค่อนข้างโอเค ตัวนี้ก็สำหรับผมนะ ความแข็งแกร่งเนี่ย ก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าความน่าสนใจของมันก็คือตัว valuation เนี่ย ที่ ค่อนข้างถูก คือความดีของ SIS ก็คือถึงแม้ว่า ช่วงนี้ไอตัวที่มันเป็นส่วนที่เป็นขายของขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะทรงๆสุดๆแต่ว่า เขาก็มีการ เติม กำไรจากรายได้ส่วนที่เป็นคลาวด์ ซึ่งภาพ long term มันดูค่อนข้างดี ผมก็คิดว่าเนี่ยถ้าหากมันทำ base ตรงเนี้ยแล้วก็งบ Q3 อ่ะ ออกมาดีอ่ะ ตัวเนี้ยน่าจะมีความเสี่ยงในการเล่น น้อยกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะ จริงๆตัวนี้นี่ ในส่วนของแบบ ส่วนของไอ้ตัวที่เป็นเล่นทางแบบ Fundamental นี่ก็จริงๆก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่สำหรับผมก็ คิดว่าจะยังยึดแนวทาง ไอ้ไฮบริดต่อไปเรื่อยๆนี่แหละผมไม่ คือบางครั้งนะก็มีคนถามผมว่าเฮ้ยหุ้นบางตัว มัน valuation ถูกมากเลยนะ ทำไมไม่ซื้อทำไมถึงต้องรอให้มันเกิด set up แล้วก็ break out หรือว่า pull back อะไรสักอย่างก่อน คือผมคิดว่า ผมชอบในการที่เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ คือผมหาวิธีการแก้ส่วนตัวของผมนะคือผมหาวิธีการแก้ปัญหา ในการถือหุ้น ที่ มี fundamental ดีอ่ะ แล้วผมไม่สามารถหา จุด stop loss ให้มันได้อ่ะคือจุด stop loss ของมัน ก็คือแบบ งบเฉลยออกมาว่ามันแย่ ซึ่งสมมติว่า อย่างนี้เลยสมมติว่ามัน SIS เลยผมมองว่าเอ้ยคลาวจะโตนะแต่อยากให้ต่อให้โตช้าหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ อาจจะซื้อไม่ใช่ราคานี้นะให้มันถูกกว่านี้เลย ค่อนข้างถูกแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ระหว่างทางหลังจากที่ผมซื้อไปแล้วแบบ งบมันก็ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมมันหุ้นมันก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็คิดว่ามันถูกอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ย มันดันเฉลยว่า มันไม่โตอย่างที่ผมคิดเงี้ย ความบาดเจ็บมันมีค่อนข้างสูงอ่ะผมก็เลยคิดว่าผมค่อนข้างชอบแนวทางที่จะ จัดการความเสี่ยงได้ด้วยการใช้เทคนิคช่วยมากกว่า ตัวต่อมาก็คือ JMT ตัวนี้ผมคิดว่ามันมีความ กลมกล่อม ทั้งทางด้าน เทคนิคแล้วก็ Fundamental อยู่ประมาณหนึ่งนะ ก็คือ ไอ โอเคอ่ะมันอาจจะอยู่ห่างจาก 52 week high ไปหน่อย แต่ว่า RS มันก็ไม่ได้ต่ำมาก งบก็โต ผู้บริหารก็ ดูมีความมั่นใจว่า จะสามารถทำให้กำไรเนี่ยบริษัทเนี่ย โตขึ้นได้ในระดับ 30% ไปอีก หลายปีอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้แต่จริงๆตลาดก็มีความกังวลนะ เรื่องว่าจะได้ยิวไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ตรงจุดแถวๆนี้ผมก็คิดว่ามันมีความแบบ ไม่ได้แพงเกินไปสำหรับ valuation เนี่ย ตัวนี้ก็เลยเป็น หนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับผม ตัวสุดท้าย ที่ผมคิดว่าแบบ น่าจับตามองเข้า watch list ก็คือ Com7 Com7 นี่ก็เป็นตัวที่ แข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะ โอเคละว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของ iPhone น่ะ มาช่วยด้วย ตัว Com7 เนี่ยก็ ผมคิดว่า ผู้บริหารเขาเก่งนะแล้วก็ น่าจะทำให้ งบเนี่ยโตในระดับ 10% ไปได้อีก หลายปีอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ผมก็เลยเก็บไว้ ใน watch list แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ๋อ เหลืออีก2ตัวนี่ อีกตัวที่น่าสนใจสำหรับผมที่ผมเก็บไว้ใน watch list ก็คือ XO XO นี่ก็ สำหรับผมนะภาพ long term growth ของมันเนี่ย fundamental เนี่ยผมคิดว่า ดีมากเลย คือผมคิดว่า สุดท้ายแล้วอ่ะน่าจะเป็น หุ้นที่มันสามารถโตได้ระดับ double digit ได้อีกหลายๆปีเลย ในการขยายไปต่างประเทศ คือโอเคอ่ะตอนนี้มันก็ ผมฟังสัมภาษณ์มาก็เหมือนกับว่า กำลังการผลิตมันเต็มแล้วล่ะแต่ผมก็คิดว่าเขาก็คงแบบสามารถไปจ้าง OEM อะไรอย่างเงี้ย ชั่วคราวไปก่อนได้แล้วก็ โรงงาน ใหม่ ที่จะสร้างมาเนี่ยก็จะมี กำลังการผลิตค่อนข้างสูง ภาพ long term growth เนี่ยสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างดีเลย ภาพเทคนิคก็ base ก็ค่อนข้าง base มันยังไม่โอเคนะ แต่ว่ามันก็ดูพยายามที่จะยืนอยู่ บนเส้น 50อะแล้วก็ ฝืนตัวแข็งแกร่งกว่าตลาดอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย Q3 ที่ดูสัมภาษณ์ก็เหมือนว่ากำไรจะ all time high นะ แต่ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจแล้วก็ รอมันทำ base อยู่ ตัวสุดท้ายของวันนี้ก็คือ Sky ที่น่าจะ RS สูงเป็นอันดับต้นๆเลยมั้ง Sky ก็หลังจาก ทำ base แล้วก็ขึ้นมาอย่างยาวนาน แต่ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้กับคนที่เล่น Breakout แล้วแบบมี base ขนาดไซส์ใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเล่น เรียกว่ารีบขึ้นมาตลอดเลย ตอนนี้ก็ ทำ wedge pop อะแล้วก็ คือมันก็จะถ้าเป็นสาย pullback ก็คงเล่นวันก็คงซื้อวันนี้ไปแล้วนะ แต่ถ้าเป็น สาย breakout ก็รอให้มัน form base ด้านขวา ตัวนี้ก็ค่อนข้าง น่าสนใจเหมือนกัน ก็เป็นหนึ่งตัวที่ได้ประโยชน์จากไอ้นี่แหละ การท่องเที่ยว ส่วนตัวอื่นนี่ สำหรับผมเนี่ยถึงแม้ว่า จะเอามาแต่ก็จะเอามาว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อย่าง SMT อย่างเงี้ย ก็ดูแบบ ถึงแม้จะติดเข้ามาใน list แล้วก็แข็งแกร่งกว่าตลาด แต่ว่า โดยรวมแล้ว มัน base มันยังไม่ค่อยสวยอะ่ะ แล้วก็ตัวที่ติดเข้ามาใหม่ก็คือ ตัวนี้ตัวอะไรนะ TGE ป่ะ ที่เพิ่งติดเข้ามา ก็ยังไม่ได้ form base แล้วก็ Title ก็เป็นตัวที่สภาพคล่องน้อยเกินไป อันนี้คือตัวอย่างพวกที่ติดเข้ามาใน list 40 ตัวนะ ว่าแบบตัวอื่นสภาพมัน เป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็คือ 40 ตัวเนี่ยอาจจะสามารถเล่นได้จริงๆแค่ไม่กี่ตัว คือตอนนี้ตลาดมันแย่มาก ทีนี้ ปัญหาของคนเล่นหุ้นตอนตลาดแย่ก็คือสำหรับผมนะ ก็คือคุม equity curve ไม่ได้ เกิดดอดาวสูง ซึ่งเป็นปัญหาทั้งฝั่ง fundamental แล้วก็ technical เลยนะ คือคนใช้ technical ก็จะบอกว่า เฮ้ย ช่วงนี้มัน stop loss บ่อยเกินไปอะจนพอร์ตมันยุบอะ คือมัน stop loss ไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะ มันมีความเหนื่อยอะมัน มาร์คมิเนวินี่ก็พูดว่าประมาณว่าโหเหมือน คุณโดนเข็มเป็นพันเล่มทิ่มจนตายอะ ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะ คือคุณอาจจะ tight stop loss ได้ คือคนที่แบบสมมติว่าเพิ่งเริ่มหัดเทคนิคเนี่ย สมมติคุณแม่ง stop loss 10% เนี่ย คุณก็รู้สึกว่าแบบ มันโหดใช่ไหมที่จะต้องโดน stop loss บ่อยๆ แต่คนที่เก่งขึ้นไปอีกอ่ะเขาสามารถ stop loss ได้สั้นในระดับแบบ 3% 4% น่ะ แต่สุดท้ายอ่ะพอตลาดมันแย่ คุณโดน 3-4% ไปอ่ะโหมันก็มีความเจ็บปวดนะ อ่ะแล้วถ้าคุณเก่งกว่านั้นน่ะ คุณลดไซส์ในการเทรดได้ด้วยอ่ะคือแบบ จาก แต่ก่อนเทรด position size 20% ลดมาเป็น 10% ลดมาเป็น 5% ลดมาเป็นเหลือ 1% โอ้โหแต่ว่า ก็ยังโดนอีกโดนแบบจึ๊ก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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีความค่อนข้างบั่นทอนจิตใจอ่ะ แล้วยิ่งแบบตอนนี้มันความโหดของมันก็คือมันเป็นตลาดแบร์แบบยาวนานอ่ะตอนนี้มัน ในบันทึกของผมอ่ะมัน ตุลาเนี่ยก็แบบ จะครบ24เดือนแล้วอ่ะคือ2ปีแล้วอ่ะที่ตลาดอยู่ใน hard mode อ่ะ นี่คือขนาดแบบ พยายาม ควบคุมดอดาวแล้วนะ ขนาดดอดาวยุบไม่เยอะอ่ะยังรู้สึกว่าเหนื่อยเลยอ่ะ ถ้าหากคนที่แบบ ยังเป็นมือใหม่อยู่อ่ะแล้วก็แบบควบคุมดอดาวไม่ได้ผมว่าโอ้โหตอนนี้แบบ ปวดหัวเลย ทีนี้พอคุณโดน stop loss บ่อยๆไปเลยจนพอร์ตมันยุบอ่ะ คุณก็อาจจะหนีไปลอง fundamental ซึ่งมันก็จะเกิด style diff คือผมเข้าใจคนที่ใช้ technical แล้วโดน stop loss เยอะๆบ่อยๆจนพอร์ตยุบแล้วหนีไปใช้ fundamental นะ คือเขาก็จะมองว่าแบบ เฮ้ยโอ้โห technical มันใช้ไม่ได้แล้วอ่ะคือขนาดเราใช้ technical นะ แล้วเรา stop loss นะเรายังแบบ พอร์ตเรายังยุบเลยอ่ะ เราลองไปใช้ fundamental ไหมเพราะว่า fundamental เนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้เราแบบ เลือกหุ้นที่มันดีๆได้ แล้วเราก็โอเคว่าพอร์ตมันอาจจะยุบชั่วคราว แต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะผ่านไปได้ เพราะว่าแบบสุดท้ายงบมันก็จะกลับมาดีถ้าหากเราเลือกหุ้นที่ แข็งแกร่งกำไรเจริญเติบโตต่อเนื่อง อ่ะทีนี้ตัดภาพมาเป็นสาย fundamental สาย fundamental นี่มันก็จะเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งผมคิดว่ามันก็เจอเหมือนกับไอ้พวกใช้ technical นั่นแหละแต่ปัญหา มันก็กลับกันนะก็คือ ปัญหาที่ fundamental เจอก็คือ เราคิดว่าเราถือหุ้นที่มันแข็งแกร่งอะ แล้วมันจะลงมาชั่วคราวอะ แต่สุดท้ายมันเฉลยอะว่างบมันไม่ดีอะ คือ ถ้าโชคร้ายกว่านั้นน่ะก็คือการที่เราคิดว่าไอเนี้ยมันงบไม่ดีชั่วคราว แล้ว ดันถือต่อไปอีกอะ แต่สุดท้ายมันเฉลยว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนอะ คราวนี้คุณจะเสียหายหนักมากเลยนะ คือผมเจอหลายคนมากเลยอะที่ ช่วง เดือนก่อนเนี่ยมาคุยกับผมอะ คือ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นมือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้วยนะ เขาก็คิดว่าหุ้นที่เขาเลือกอะมันมีคุณภาพเพียงพอแล้วอะ อันนี้ภาพเชิง fundamental ล้วนเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีคุณภาพขนาดนั้นน่ะโอเคมันอาจจะเจริญเติบโตได้ ปี2ปีติดอะแต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่แบบ มีความแข็งแกร่งที่จะสามารถกันคนอื่นให้เข้ามาใน กันคนอื่นไม่ให้มาแย่งลูกค้าตัวเองได้อะ สุดท้ายปุ๊บพอมันมีช่วงเวลาที่ไม่ดีอะแล้ว มันมีตัวอื่นมาแซะ มาแบบ แย่งลูกค้าไปอย่างเงี้ยกำไรมันก็จะหายไปแบบถาวรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ ไม่หุ้นตัวหุ้นอ่ะมันก็จะไม่สามารถกลับมาได้ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันอันตรายมากเลยนะ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับ บางครั้งที่มันจะซวยๆก็คือมันจะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมที่เราคิดว่ามันแข็งแกร่งด้วยเด้ สมมุติเลยนะว่า อันนี้สมมุตินะไม่ได้อ้างอิงบริษัทไหนจะได้ไม่มีปัญหา สมมติคุณคิดว่าคุณซื้อหุ้นค้าปลีกแล้วแบบ มัน แข็งแกร่งใช่ป่ะเพราะว่าค้าปลีกมันมีการขยายสาขา แต่ปรากฏว่า ช่วงที่ตลาดไม่ดีอ่ะหุ้นมันก็ลงคุณก็คิดว่ากำไรที่มันหายไปอ่ะมันหายไปชั่วคราวจากกำลังซื้อที่มันหดตัวหรืออะไรสักอย่างอ่ะ แล้วคุณก็คิดว่าพอถ้าหาก ได้ เงินดิจิตอล10,000 บาทมาช่วยหมุนหรือว่า รอไปสักพักให้คนปรับตัวได้ งบมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า คุณไปรู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วบริษัทโดนแย่ง market share เพราะว่า คู่แข่งทำการตลาดอีกแบบนึง ซึ่งแบบ ถูกใจคนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือตัวบริษัทเอง มีการจัดการที่ ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย ภายในอ่ะทำให้ที่มันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยทำให้กำไรมันลดลงไปอย่างถาวรอ่ะคือปรับตัวไม่ทันตลาดอาจจะเลือกสินค้าได้แบบ ไม่ค่อยที่เอามาขายแบบว่าไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละมันก็จะเป็นปัญหาของคนที่ใช้ fundamental ว่ามันก็จะ เกิดปัญหาเรื่องดาวลึกจากเรื่องอย่างนี้แหละ สุดท้ายพอมันเจอเรื่องเนี้ยปุ๊บ มันก็จะ เขาก็จะย้ายไปใช้ technical แล้วมันก็จะวนไปวนมาอย่างนี้แหละเป็น วงจรอุบาทอ่ะ เพราะว่าจริงๆไม่ว่าทางไหนอ่ะมันก็จะมีจุดอ่อนทั้งนั้นแหละ ผมคิดว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราอ่ะช่วยแก้ปัญหานี้ได้จริงๆก็คือ การทำกฎเกณฑ์ให้ชัดนะ ว่า สถานการณ์ A เป็นอย่างนี้ เราจะลด พอร์ตลงมาแบบนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ B ขึ้นอย่างนี้เราจะลดพอร์ตขึ้นมาอย่างนี้ หรือ ในสายเทคนิคอลก็ต้องแบบ ทำกฎให้ชัดเหมือนกันนะว่า 1 2 3 4 5 จะลดลงมายังไง แล้วก็ ถ้าหากมันแย่ถึงขีดสุดเนี่ยเราจะแบบ หยุดเทรดนานขนาดไหนอะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าแบบ การหยุดเทรดเนี่ยมันช่วยได้นะช่วยได้มากจริงๆเลยคือมันทำให้ สภาพจิตใจเราดีขึ้นแล้วเราก็มีเวลาไปอ่านหนังสือ มีเวลาไปทำ วิจัยมีเวลาไปแบบ ดู ข้อมูลการเทรดของเราดูแบบ ว่ามันมีการเทรดที่ผิดพลาดตรงไหน แล้วจะแก้ไขให้ดีได้ขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็คง ประมาณนี้แหละครับก็เดี๋ยวคราวหน้าจะลองทำข้อมูลให้มันดีกว่านี้ คือตั้งใจไว้ว่าจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ แล้วก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ9คน10คนที่ อยู่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ